อัญญา อัญญา เออ Daddy สิ Daddy Daddy ดูอัญญาสิไม่วะ
อะไร อ่ะ ทำอะไรเหรอ
Daddy
ส่งเลยครับอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะคะเพราะตอนนี้ Star Party ขึ้น
อัญญา
เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะทำสำเร็จไหมแต่ว่าเชียร์ไว้ก่อน
ดูเขาทำท่าแบบ
ทำท่า
อัญญา Daddy ไอ้วา Daddy สิ Daddy มาสิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังลูกไอ้ปะโอ้มันนั่งตักพ่อเลยอ่ะ
แล้วคนนั้นเป็นอะไรมาต้องกระดึบกระดึบ
ว่าไงคะ
อ่ะอ่ะดูดิเขาจะกระดึบกระดึบไปข้างๆไปไหนคะ
อ่ะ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 มามีชิม จะมาหอมพ่อเหรอจะหอมพ่อเหรออ่ะจุ๊บเลยจุ๊บเลยอ่ะ จุ๊บอ่ะ โอ้โอ้จุ๊บโอ้
เอ้ย
ยชอบจังเลยอีกครั้งได้ไหมคะ เขายิ้มด้วยจุ๊บจุ๊บอีกทีได้ไหม
ไหนจุ๊บพ่ออีกทีได้ไหม เอ้ยแต่คนนี้อะไรมาชะโงกดู
จุ๊บอีกทีได้ไหม อ่ะจุ๊บเหรอจะจุ๊บพ่อไหม โอ้ย น่ารักเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหวไหม
ไม่ ยอมให้ใคร
Star Party เหลือกี่นาที
สองนาทีครึ่ง
สองนาทีอ่ะเดี๋ยวเราเชียร์ต่อเผื่อได้ มาครึ่งทางได้ครึ่งทางแล้ว ทุกคนครับถ้าอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับ
หอมแก้มแบบนี้หน่อยสิ
ตอนนี้สองนาที
อัญญา
มาครึ่งทางแล้วครับ
ไอวา
หมายถึงดาวเนี่ยเราต้องการอีกประมาณครึ่งหนึ่งที่ส่งมาอุ้ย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 ระวังลูก
อัญญา เราจะขอจะงงเลย อะไรอะไรอะไร
สองนาทีตอนนี้ขาดอีก
อะไร
หนึ่งพันสองร้อยสองร้อยดวง หนึ่งพันสองอุ้ยระวัง
อุ้ย โอ้ย
อุ้ยตกใจลูกตกใจไหมคะโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรโอ้ ไอ้ว่า นาทีครึ่งขาดอีกหนึ่งพันดวง ถ้า อยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับอะไรคะ
อ๋อเขาจะเอาตุ๊กตาเธอทำอยู่
อ๋ออ๋อ I'm sorry I'm sorry
อันนี้เลยพี่หมี สตรอเบอรี่ให้กิน
อุ้ยอุ้ยระวังลูกระวังคะ
ทำไมอ่ะมันจืดเหรอ
ไหน
อ่ะมากินสตรอเบอรี่หน่อยเร็ว
กินสตรอเบอรี่
อ่ำอ่ำ
หนึ่งนาทีสุดท้ายทุกคนอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะ
อืม